สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ เอ็น อาร์ News ข่าวด่วนต้นชั่วโมงกับผม ผัดครับ
และดิฉันธัญญาค่ะ วันนี้เราต้องรีบมารายงาน เพราะมีข่าวใหญ่ที่สุดในรอบปี จากห้างสรรพสินค้านารวย ที่ทำให้นักธุรกิจออนไลน์ทั่วประเทศต้องหยุดฟังครับ
ถูกต้องครับคุณธัญญา นี่ไม่ใช่โปรโมชั่นธรรมดา แต่เป็นโปรโมชั่นพิเศษฉลองส่งท้ายปี ที่ทางบอร์ดบริหารตัดสินใจทุบโต๊ะ ลดกระหน่ำเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับสมาชิกทุกคนครับ
และคำว่าลดกระหน่ำที่ว่านี้ คือการลดครึ่งราคาในตำแหน่งระดับสูงที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดค่ะ ใครที่เคยลังเลเพราะเรื่องเงินลงทุน วันนี้กำแพงนั้นถูกทลายลงแล้วค่ะ
มาดูตัวเลขที่หน้าจอกันชัด ๆ เลยครับ แฟนข่าว เอ็น อาร์ News ห้ามกระพริบตา โฟกัสไปที่ สอง ตำแหน่งสูงสุดครับ เริ่มที่ตำแหน่ง Diamond จากปกติคุณต้องลงทุน หมื่นสองพันห้าร้อย บาท วันนี้เหลือเพียง หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ คุณจะได้รับ All Sale สิบเปอร์เซ็นต์ทันที
แต่ที่พีคที่สุดและเป็นไฮไลท์ของข่าววันนี้ คือตำแหน่งสูงสุด Blue Diamond ค่ะคุณพัฒจากราคาเต็ม หมื่นห้าพัน บาท ลดฮวบลงมาเหลือเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาท ย้ำนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เพื่อแลกกับส่วนแบ่งการขาย All Sale สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นี่คือการลงทุนหลักพัน เพื่อรับรายได้หลักแสนหลักล้านในอนาคตครับ และสิ่งที่ทำให้นารวยแตกต่างและมั่นคงที่สุดคือ
ทุกตำแหน่งขึ้นแล้วไม่มีตก
ใช่ครับ หมายความว่าคุณจ่ายเงินครึ่งราคาในวันนี้ เพื่อลดตำแหน่งสูงสุด และรับสิทธิ์รับรายได้ตลอดชีพ ไม่มีที่ไหนให้ความมั่นคงได้เท่านี้อีกแล้วในราคานี้ครับ แต่ข่าวดีมักมาพร้อมกับข้อจำกัดครับ โปรโมชั่นลดครึ่งราคาสุดช็อกนี้ มีเวลาจำกัดมากๆครับ
ทางบริษัทประกาศชัดเจนแล้วค่ะว่า หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันก่อนสิ้นปี ถ้าผ่านคืนเขาดาวปีใหม่ไป ราคาจะกลับไปที่เดิมทันทีค่ะ
นี่คือโอกาสสุดท้าย โค้งสุดท้ายจริง ๆ ใครที่เล็งตำแหน่งแม่ทัพไว้ อย่าปล่อยให้หลุดมือครับ ตัดสินใจตอนนี้แล้วเปลี่ยนชีวิตไปกับนารวยครับ
รีบเข้าไปดูรายละเอียดและสมัครด่วนที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท นา รวยช็อป ดอท คอม ย้ำว่าต้องทันก่อนเที่ยงคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
สำหรับ เอ็น อาร์ News ข่าวด่วนวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ